วันนี้มาออกงานโรงงานน้ำตาลครับที่ โรงงานน้ำตาล KSL ครับพื้นที่อำเภอวังสะพุงนะครับแล้วก็อยู่ใกล้เคียงเอราวัณครับวันนี้มาดูกันครับว่าคิมหันเอาอะไรมาขายเอาอะไรมาโชว์กันบ้างครับ เนี่ยครับอันดับแรกก็จะเป็นรถตัดอ้อย FMO ครับตัวนี้ยอดนิยมมากครับได้รับความสนใจจากชาวไร่เยอะมากครับนี่ครับรถตัดอ้อยตัดลำบางกอง FMO ครับ1.5 ล้านครับ ถ้างบไม่เยอะอยากได้รถไถดีๆ ไว้ใช้ออปชั่นดีๆ ก็ต้อง Lovol ครับตัวนี้ 75 แรงม้า ตู้แอร์อยู่ที่ 750,000ครับ เนี่ยครับมหินทราก็มาครับ แต่เอารถเล็กมาโชว์ครับ รถใหญ่ก็มีครับ แต่ไม่ได้เอามาครับมหินทรานี่ก็เป็นแบรนด์ที่น่าใช้ครับ รับประกันนานมากครับ โหดนะครับ ผ่านมือบางมาได้ ผ่านมือคนไทยได้สบายครับ แบรนด์หลักๆของคิมหันก็จะเป็นจอห์นเดียร์ครับ แบรนด์พรีเมียมเขาว่างั้นนะนะครับแบรนด์จอห์นเดียร์ครับน่าเชื่อถืออยู่แล้วครับน่าใช้น่าเชื่อถือครับตัวนี้ก็ 6095B ครับ